พวกพระเณรเราพวกหนังสือไอ้นั่นเอาไปอ่านกันแล้ววะ พวกที่จะต้องลงไปสอบนักธรรมเขากำหนดวันที่เท่าไหร่ จงพากันสอบไว้มันจะได้เข้าใจ ได้ตั้งใจอ่านหนังสือ ผมตั้งใจ แล้วเราจะได้เห็น อ่านอนุพุทธประวัติ เราไปดูเบื้องหลังของอนุพุทธประวัติ ประวัติพระสาวกแต่ละองค์เขาสร้างบารมียังไง เขาถึงได้รับ ขนานนามในเรื่อง พิเศษ เขาทำงานอะไรมา อย่างพระภากุละ พระภากุละนี่อยู่ในเทวโลก สี่สิบห้ากัป พอนับถอยหลังไป สี่สิบห้ากัป พระภากุละเป็นฤาษี อยู่ในป่า หิมวัน แล้วมีผู้เจ้า ปทุมุต เสด็จเข้าไปจำพรรษาอยู่ด้วย แล้วก็เกิดอาพาธ พระภากุละเป็นดาบสอยู่ในป่าหิมวันมีบริวารห้าร้อย อุปถากพระพุทธเจ้า แล้วก็พระสงฆ์สาวกแปดหมื่นองค์ เรามาคิดดูทุกวันนี้พระสงฆ์แปดหมื่นองค์ แล้วพระไอ้ดาบสห้าร้อยองค์ อุปถาก พระแปดหมื่นองค์ ถ้าให้เราคิดอย่างแบบของเรานะ แล้วว่า ดาบสทั้งห้าร้อยองค์ ไม่มีเวลานอนหรอก จะไปหาเวลานอนเวลาไหน พระแปดหมื่นองค์ จะต้องมีการเจ็บไข้ได้ป่วย แม้แต่ผู้เจ้าเองก็ เป็นโรคตา ผู้เจ้าเป็นโรคตา ตาอักเสบอย่างแรง หายาในป่าหิมวันมาทั้งหมดมาใส่ก็ไม่หาย ดาบส ภากุละ ได้พิจารณาเพราะมีอภิญญา ได้พิจารณาแล้วว่าจะต้องหายาที่ไหน มาใส่ตาพระพุทธเจ้า รู้ว่าต้องไปเอาสระเอาน้ำในสระอโนดาตในเทวโลก มาเป็นกระสายสำหรับที่จะใส่ยาใส่ตา แล้วก็ไปเอารากไม้มาฝน แล้วเอาน้ำ ในสระ อโนดาตของเทวโลกมาเป็นน้ำกระสาย ไปในเทวโลก มีเจ้าของบ้างน้ำในสระอโนดาต มีพญาครุฑ กับพญานาค เจรจาพญานาคได้แต่พญาครุฑไม่ยอมให้ เจรจา ถ้าท่านอยากได้ท่านทำฤทธิ์ เรายอมแพ้ เมื่อท่านมีฤทธิ์ถ้าท่านไม่มีฤทธิ์ไม่ต้องให้ เอาปีกคุมไว้เลย น้ำในสระอโนดาตของเทวโลก พญาครุฑเอาปีกคุมไว้เลย ภากุระดาบสคิดยังไง เราจะเพ่งกสิณเหรอ พญาครุฑก็จะ ชิบหาย เราจะทำยังไง ก็เลยคิดได้ว่า ทำน้ำให้มันเดือด ทำน้ำให้มันมีอุณหภูมิความร้อนมันเดือดขึ้นเดือดขึ้นเดือดขึ้น มันพอน้ำเดือดมันกระเด็นมาใส่พญาครุฑ พญาครุฑถึงได้ยอม ยอมตักน้ำมาให้ แล้วเอามาทำเป็นยาหยอดเป็นน้ำกระสายใส่ยาหยอดตา ของพระพุทธเจ้า ยาในทั่วป่าหิมวัน แล้วบัดนี้หุงข้าวสำหรับที่จะถวายพระแปดหมื่นองค์ บริวารห้าร้อย พวกมีฤทธิ์ก็ดีไปพวกไม่มีฤทธิ์ ต้องไปเก็บข้าวสาลีในป่าหิในสระบกกรณี มา หุง มาทำกับข้าวกับปลา ไปเก็บรากบัวไปทำอะไรต่ออะไรมันมีเวลาว่าง แต่ถ้าให้อาตมาคิดนี่ ไม่เคยว่างเลยไม่ได้นอน อย่าง อาตมาจับเส้น ตอนเช้า สิบโมงกว่าสิบเอ็ดโมงถึงเที่ยง ไปจับเส้นพระเถระรูปหนึ่ง แล้วก็ลงจากเที่ยงกว่าหรือบ่ายโมง ลงจากจับเส้นพระเถระเสร็จ ก็ไปตั้งน้ำ ต้มน้ำสง ต้มน้ำสงเสร็จใส่น้ำ ก่อไฟ ใส่น้ำสงเสร็จ แล้วก็ไปจับเส้นพระเถระอีกรูปหนึ่ง ถึงบ่าย สามโมงสี่โมง แล้วก็ น้ำเดือดแล้วก็ไปส่งน้ำพระเถระ ส่งน้ำพระเถระเสร็จ ทุ่มครึ่งขึ้นศาลา ทุ่มขึ้นก็ขึ้นศาลา ขึ้นศาลาเสร็จ ลงมาห้าทุ่มหรือเที่ยงคืน ก็ต้องจับเส้นพระเถระอีกรูปหนึ่ง ลงประมาณตีหนึ่ง แล้วก็ไปจับเส้นต่ออีกองค์หนึ่ง วันนี้วันนี้จับเส้นไปกี่องค์ ตอนสิบตอนเที่ยงตอนบ่ายสองโมง ตอนเที่ยงคืน แล้วก็ตอนตีสอง ตีสองนี่จับจนสว่างจนตีห้า ทำวัดเช้า ไม่ได้นอนคืน กลางวันก็ อย่างเดิม อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ พระเถระมาอยู่รวมกัน เรียกว่าเราวิ่งตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อต อันนี้แค่สี่ห้าองค์นะ อันนั้นมีเป็นหมื่น ไหนจะต้อง ต้มน้ำซักผ้าไหนจะต้องผ้าจีวรขาด ไหนจะต้อง ผ้าสบงขาด ก็ต้องหา อุปกรณ์มาช่วย หาประทีปโคมไฟ หาที่อยู่ที่อาศัยตั้งแต่ที่อยู่ที่อาศัย ในอาหารบิณฑบาตนี่ พอตอนบ่ายมาก็จะเป็นน้ำปานะ แต่เอาเง่าบัวมาทำน้ำปานะ ในป่าหิมวัน ฉะนั้นในการสิ้นชีวิต ในครั้งนั้นเนี่ยพระภาคุระไม่ยอมลงมาเกิดในมนุษย์เลย อยู่ในเทวโลกตลอด จนกระทั่งผู้เจ้า ในภัทรกัปนี้ถึงลงมาเกิดในเมืองโกสัมพี เกิดในบ้านเศรษฐี เสร็จแล้วพ่อแม่ แม่ ก็ให้สาวใช้เอาไปอาบน้ำในแม่น้ำ ปลาใหญ่เลยหุบไป นั่น พอปลาใหญ่หุบไปแล้วก็เหมือนกับ เขาพรรณนาไว้ว่าปลาตัวนั้นดิ้นไปในแม่น้ำนี่ขุ่นไปหมดทั้งวัง ลงมาจนถึงเมืองสาวัตถี พวกชาวประมงเขาจับปลาตัวนี้ได้ เห็นมันดิ้นอยู่ตลอด ระหว่างโกสัมพีมาถึงสาวัตถีนี่ มันประมาณเจ็ดสิบกิโล แล้วพอสุดท้ายมาเขาก็เอาปลาขึ้นไปขาย ในตลาดไม่มีคนซื้อ ก็ต้องเป็น สาวใช้เศรษฐีก็ไปเห็นปลาตัวใหญ่ ท้องใหญ่ ก็เลยมาบอก เจ้านายให้ไปซื้อ ซื้อมาเท่าไหร่สองพันกหาปณะ ซื้อมาแล้วก็ชำแหละออกดู อ้าวไปเห็นเด็กนอนอยู่ในท้องปลา พอเอาออกจากท้องปลามา มันยังไม่ตาย ก็เลยเอามาเลี้ยงไว้ กะว่ามันไม่ตายแล้วก็เลยเอาไปฟ้อง เอาไปให้พระเจ้าปเสนทิโกศล ประกาศหา พ่อแม่เดิมเขา ข่าวก็เลยไปถึงเมืองโกสัมพีเขาก็มาดู โอ้เป็นลูกของเขา โอ้โหเกิดเรื่องกัน ฟ้องพระเจ้าปเสนทิโกศล พระเจ้าปเสนทิโกศลตัดสินคนละครึ่ง คนละหกเดือน ให้อยู่บ้าน เมืองสาวัตถีก่อนหกเดือน แล้วก็ถึงมารับเอาไปไว้โกสัมพีหกเดือน แล้วก็เอาเสื้อผ้าใหม่ ทาง แม่ของสาวัตถี ไปเปลี่ยน เอาลงมา ก็มาอยู่สาวัตถีหกเดือนทางเมืองโกสัมพีก็ เอาผ้าใหม่มาเปลี่ยนเอา ไป เลี้ยงกันคนละหกเดือนหกเดือน จนกระทั่งว่า ภายหลังมาสร้างปราสาท ให้ มีบริวารห้าร้อย ของเมืองโกสัมพี ของเมืองสาวัตถีนี่ก็มีบริวารห้าร้อย อยู่มาจนได้ อายุแปดสิบปี ผู้เจ้าเสด็จมาถึงเมือง โกสัมพี พอไปฟังธรรมผู้เจ้าแล้วก็เกิดศรัทธาเลื่อมใส แล้วก็ออกบวชพร้อมทั้งบริวาร ห้าร้อยพอได้ข่าวบริวารเมืองสาวัตถีก็ได้ข่าวว่า พระภากุละออกบวชก็ออกบวชตามกันไป ในโกสัมพีอยู่หกวัน พอวันที่เจ็ด ก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ขึ้นมา พอออกบิณฑบาต พอบริวารลงศาลาลงวิหารหมด ทางนู้นก็ อาหารก็จะเต็มบาตรพอดีแล้วกลับมา นั่นอานิสงส์ที่ทำในสมัยที่ อุปถากพระพุทธเจ้าอยู่ใน ป่าหิมวัน เดือดร้อนถึง เทวดาอารักษ์ถึงหมื่นโกฏจักรวาล จะต้องมาใส่บาตร เทวดาอารักษ์ต่างๆที่อยู่ตาม มาจากหมื่นโกฏจักรวาลดู มาใส่บาตรพระภากุละ แล้วก็พาบริวารออกเที่ยวธุดงค์ไป พักอยู่ตามป่าตามเขาที่ไหนก็ตาม พอพระองค์สุดท้ายออกจาก ที่พัก อาหารข้างหน้านั่นก็เต็มบาตรพอดีแล้วก็กลับมา แล้วองค์สุดท้ายไปรับบาตรได้เต็มบาตรกลับมา ฉันกัน นั่น จนถึงวันที่อยู่มาอีกแปดสิบปี พระภากุละ ได้เป็นพระอรหันต์อยู่แปดสิบปี พอถึงวันจะปรินิพพาน ลงอุโบสถแล้ว พอลงอุโบสถแล้วก็ประกาศกับพระเถระทั้งหลายว่า วันนี้ผมจะปรินิพพานนะ พวกท่านทั้งหลายจง นำทำภาระให้ผมหน่อย คือเอาผ้าปูนั่ง ห่อกระดูก ไปใส่สถูปที่สร้างไว้แล้วนะให้หน่อย สถูปก็สร้างไว้แล้วนะ ผมจะนั่งปรินิพพานที่นี่แหละ แล้วก็จะประชุมเพลิงที่นี่แหละ ประชุมเพลิงด้วยเตโชกสิณ ไฟก็ไหม้ตั้งแต่ผมลงมา ไหม้ลงมาไหม้ลงมาก็ไหม้จีวรลงมาลงมา จนกระทั่งถึงเท้าหมด แต่ผ้าปูนั่งไม่ไหม้ อัฐิธาตุท่านเป็นดอกมะลิตูม พระภากุละ ทำไม บริวาร ไม่บอกท่านว่า หลวงพ่อหลวงปู่ ก็เดินไปไหนมาไหนได้อยู่แล้วจะรีบปรินิพพานทำไม ไม่มีใครคัดค้าน เพราะเหตุที่ว่า เห็นความจริงด้วยกันทั้งหมด คือเมื่อการเกิดขึ้นตั้งอยู่ แล้วก็จะดับไปเป็นธรรมดา ฉะนั้นคนทุกวันนี้นี่ มันมีโรคหลายอย่างทุกวันนี้เป็นโรคภัยไข้เจ็บเป็นโรคอะไรต่ออะไรต่างๆโรคที่ร้ายแรงที่สุด โรคของกาย นี่ก็ร้ายแรง ไม่น้อยไปกว่าโรคของใจ โรคของใจนี่ ที่มันถูก ปกคลุมด้วย ทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส อันนี้ก็ร้ายแรงไม่เบาเหมือนกัน ถึงได้ใช้คำว่ามะเร็งในอารมณ์ เป็นมะเร็งในใจ เป็นมะเร็งในอารมณ์ อารมณ์ที่พอใจและไม่พอใจ อารมณ์ไหนที่พอใจก็ว่าไป ตามอารมณ์ที่พอใจ ถ้าอารมณ์ที่ไม่พอใจบัด หมดเลย ฉะนั้นถึงว่าการที่จะมาเข้าใจธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เราจะต้องกำจัด สิ่งมัวหมองต่างๆพวกนี้ออกไปก่อน มันถึงจะเข้าไปถึงใจได้ อะไรเป็นสิ่งมัวหมอง ก็คือทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส มันเป็นตัวที่จะ ปิดกั้นไม่ให้เกิดความดี อารมณ์ของความมัวหมองนี่ มันปิดกั้นไว้ไม่ให้เกิดความดีแล้วบัดนี้มันเป็นมะเร็ง เป็นโรคชนิดหนึ่ง โรคความทะเยอทะยานอยากโรคความมักใหญ่ไฟสูง โรคสารพัดโรค ที่เป็นมะเร็ง มะเร็งนี่มีเป็นหมื่นๆชนิด มะเร็งของกาย มะเร็งของใจนี่ก็เหมือนกันหมด มีเป็น หลายชนิดเหมือนกัน เรียกว่าพรรณนาไม่ได้ หาประมาณไม่ได้ โลกของใจ ฉะนั้นคนที่จะมาเข้าใจในธรรมะคำสั่งสอนของพระเจ้า จะต้องกำจัด สิ่งมัวหมองพวกนี้ออกไปก่อน แต่บัดนี้ ไปแตะต้องมันได้ เพราะสิ่งมัวหมองเหล่านี้ เป็นมาดั้งเดิม มันนำพาเรามาเกิดนำพาเรามาแก่นำพาเรามาเจ็บไข้ได้พยาธิ แล้วก็นำพาเรามาตาย แล้วก็จะนำพาเราไปหา อบายภูมิสี่ นั่น มันไม่ได้นะ เราหนีจากมันไม่ได้ วัฏฏะอันนี้ เราจะต้องตกอยู่ในวัฏฏะอันนี้ตลอดไป เราไปไล่เริ่มต้นกันมาใหม่จากอบายภูมิสี่ ตั้งใจประพฤติปฏิบัติมาอ้าวพอได้มาเกิดเป็นมนุษย์มีโอกาส ที่จะได้บำเพ็ญเพียร แต่ เป็นมะเร็งไปเสียก่อน เป็นมะเร็งของอารมณ์ เป็นมะเร็งของความมักใหญ่ไฟสูงเป็นมะเร็งของความ ทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสทั้งหลายพวกนี้ นี่มันเป็นมะเร็งของใจ โรคของใจนี่ ไม่มียาที่จะรักษา ยาที่จะรักษาได้ก็เป็นเรื่องโรคของกาย เป็นส่วนใหญ่ ส่วนโรคของใจนี่ แล้วใครที่จะมารักษาบัดนี้ ตัวเองก็ไม่รู้ว่าตัวเองเป็น เพราะมันไม่รู้ด้วยความหลง แล้วจะกินยาเหรอ คนเป็นโรคของใจนี่จะไม่กินยา ยาที่จะเอามารักษาใจไม่มี มีแต่เราไม่ใช้ เพราะเราไม่รู้ว่าเราเป็นโรค โรคของอารมณ์ โรคของใจ โรคพวกมักใหญ่ไฟสูง โรคอะไรต่ออะไรสารพัดโรค เพราะว่า ไม่รู้จัก ประมาณในตัวเอง ไม่เฝ้าสังเกตตัวเองว่าตัวเองเป็นโรคชนิดไหน และจะหายาชนิดใดมากิน ยานั้นจะต้องใช้ขนาดขนาดไหนหรือขนาดไหนของยา กี่มิลลิกรัมของยากี่อะไรของยา ที่จะเอามากิน มันจะต้องเข้าใจเข้าถึง พัฒนาตัวเอง แต่ถ้าไม่เข้าใจไม่เข้าถึงไม่พัฒนาตัวเองนะ ก็ ธรรมดา พยามารมันก็จะพาเราไปนรกอย่างเดียว ไม่มีทางอื่นเป็นทางเลือก ฉะนั้นถึงว่า วันนี้ได้ปรารภถึงเรื่องโลคาพยาธิ โลคาพยาธิของกาย ไม่มีปัญหา อย่างมากก็แตกดับ แต่โลคาพยาธิของใจ มีใครบ้าง เคยคิดถึงว่าโรคของใจ เรามีโรคภัยไข้เจ็บประจำใจของเรา คือโรคของอารมณ์โรคของความพอใจโรคของความไม่พอใจ โรคของมักใหญ่ไฟสูงโรคของอะไรต่ออะไรต่างๆสารพัดอย่าง โรคของใจ เรื่องโรคของกายไม่มีปัญหาคนอื่นเขารักษาได้ แต่โรคของใจนี่เราต้องรักษาตัวเราเอง ถึงจะได้ แต่บัดนี้ไอ้โรคของใจนี่เราไม่รู้ว่าเราเป็น เราไม่รู้ว่าเราเป็นโรคเราไม่รู้ว่าเรามีความบกพร่อง ทางใจ ถ้าคนมีความบกพร่องทางใจรู้จักว่าตัวเองมีความบกพร่องมันก็ไม่เป็น เหมือนกับลืม ลองมาพูดดูว่าลืม ลืมคือจำไม่ได้ แล้วถ้าหากมันจำได้ มันจะลืมไหม มันก็ไม่ลืมเนี่ย เพราะมันจำได้ แต่ถ้ามันลืมเพราะมันจำไม่ได้ ต่อไปก็กินแล้วก็ยังไม่ได้กิน นั่นเพราะมันลืม สุดท้ายมาบัดนี้ ก็เลย ไม่รู้จะทำยังไงกับตัวของตัวเอง บางคนก็แสดงออกมาทาง อะไรต่ออะไรต่างๆสารพัดอย่างที่จะแสดงออกมาได้ เป็นอิสระ คนเป็นโรคของใจนี่เป็นคนที่มีความอิสระ เพราะว่าไม่เข้าใจ ในการแสดงออกของตัวเอง คนอื่นเขามองเห็นแต่เรามองไม่เห็นตัวของเราว่าเรา เราแสดงออกอะไรบ้าง นี่คือโลกของใจ ฉะนั้น วันนี้ก็ลองเอาไปไข้ควรไต่ตองเรื่องต่างๆดู เรานับถอยหลัง ที่จะต้อง นับไปข้างหน้าอีกไม่กี่วันก็จะออกพรรษาแล้ว ไม่กี่อาทิตย์ไม่กี่อะไร งานการต่างๆปีนี้ เราพัฒนาตัวเรามา เราได้เข้าใจไหมคำว่าโลกของใจ โลกของกาย คนอื่นเขาดูแลได้ หมอเหมอเขาดูแลได้ แต่โลกของใจนี่เราจะต้องดูแลตัวเราเอง ถ้าหากเราดูแลตัวเราไม่ได้ ไม่มีใครจะดูแลเราให้ เพราะเราไม่เชื่อใคร เพราะเราเป็นใหญ่ เราไม่เชื่อแม้แต่คำสั่งสอนของพระเจ้าถึงแม้เรานั่งอยู่ต่อพระพักตร์พระเจ้า เราก็ไม่เชื่อ ฉะนั้นคนส่วนใหญ่ ในยุคปัจจุบัน เพราะมีโรคของใจ ในผู้เจ้าขนสัตว์มันถึงได้ไปแค่หนึ่งส่วน ในสี่ส่วน ต้องทิ้งไปสามส่วน เพราะคนสามส่วนนี้มีโรคของใจ ไม่เชื่อฟังธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้า ถ้าหากเชื่อฟังธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้าก็พัฒนาตัวเองขึ้นมา มันก็ไปได้ โลกของใจ แต่นี่มันมันไม่ได้